สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุบูสุคนเด้อจ้า มาพบมาพอกับสองสาวลาวมะนาวสมซองเอ่ยน้องคือเก่ามื้อนี้สิพาไปเที่ยวเมืองจีน
นี่เที่ยว
เมืองแบบโอ้ยหรูหราอลังการสวยงาม
โอ้
เดี๋ยวสิไปพาไปพบไปพอเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาสองเอ่ยน้องเด้อ
ไปเบิงได้อค่ะ
บ่มีแต่สองคนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมีอีกสาวหนึ่งสิไปเจอกันอยู่หน้าปากซอยจ้า
เฮา เฮาสิมีแขกรับเชิญไปเบิงกันค่ะว่าเฮาสิพาพี่น้องไปเที่ยวทางไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พี่น้องกำลังย่างออกมาลัดรถหน้าปากซอยและก็สิย่างไปอันสู่หมู่อีกคนหนึ่งเนาะจ้ามีสิมีสาวลาวเพิ่มอีกคนหนึ่งไปนำเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง
แมว ไปแล้วนะคะ รอรถนะคะพี่น้อง นะคะ ผู้ได้ใจดีกับมาหาสาวลินนี่นะคะ
น้อง แบบว่าเยาวราชเนาะคนหลายหลายนักท่องเที่ยวก็มีแบบทุกรูปแบบเลยฝรั่งญี่ปุ่นจีนหรือว่าอิหยังก็อู้มีทุกภาคทุกส่วนเลยจ้ะพี่น้องแบบหลายแห่งหาดอาหารแต่ละหาดนี่คือแบบ
อินเดีย
คิวแน่นทุกหาดเลยจ้ะพี่น้อง
ดินแดนแห่ง คนกลางคืนนะคะ สถานที่แห่งคนกลางคืน มาอย่างเรา อีต่อย่างเดียวกัน โอ้ยพี่น้องคนหลายค่ะค่ะ แนมสุดลูกหูลูกตาค่ะค่ะ งาม
เยาวราชสุดยอด
เป็นเจ้าดังอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ที่เยาวราช ร้านนี้ลูกค้าเป็นหลายค่ะเลยค่ะ เนี่ยนะต่อยกิฟซีฟู้ด มาฟังนี่ก็เป็นร้านฮุสลามนะคะ มามะนาวสีเลียงฮุสลามแน่ค่ะมื่อนี้
เงินเดือนเดือนหนึ่งกับพ่อพี่น้อง
อันดับแรกว่าเลี้ยงเรื่องฮุสลามก็เลี้ยงน้ำเปล่าก็น่าจะแก้วมะนาวเออ
เอาบ่ โอเคได้อ่ะคนละแก้ว
รับแล้วบ่
เป็นหาอันขนมหวานสวีทไทม์นะจ๊ะพี่น้อง
เออ ตายอรไทยด้วยเนี่ย
อันนี้ อันนี้ก็สิเป็น
อันนี้ตายอรไทยด้วยเนี่ย
เคยเห็นบ่ถ้าเป็นใช่อันเนี้ยก็ทุบน้องสะพานพี่น้องหานสวีทไทม์นี่ก็คือ
สวีทค่ะ
อันมะนาวกับอันน้อยนาน้องสาวก็เคยเห็นงานในนี่คือกันเนาะจะแบบว่าเคยเห็นมาหลายหานหลายบอนเลยจ้ะในเยาวราชนี่ เป็นพีแกเลยจ้ะพี่น้อง
เออห่านก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะคือห่านเก่าที่เคยเห็นเนาะค่ะ เจ็ดปีที่แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เคยมีอดีตที่นี่นะคะ
อันดีจิหลายพี่น้องอาชีพก็รับนะจ๊ะพี่น้อง
ร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำ ไปเดินไป
ลุกขึ้นไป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 
เมนูประจำคืออะไรยอม ผักบุ้งไฟแดงไข่ดาวไม่สุกวะ
คือแบบว่าข้าวอันแต่ข้าวเฮ็ดงานอยู่เยาวราช พี่น้องอันนี้สิเป็นร้านก๋วยจั๊บดังเนาะร้านก๋วยจั๊บนายเอกนะอันพอดีว่ามะนาวเคยเฮ็ดงานร้านนี้แหละพี่น้องแต่หลายปีก่อนนะพี่น้องมาลำลึกความหลัง
มากายเบิงซื่อ
มากายเบิ่ง
ๆนายเอ็ก แซ่บมากค่ะอาหารนี้หน่อยก็เคยกินค่ะ มานั่งกินกับเราตลอด
แซ่บๆเลยจ้ะ จะกินอยู่บ่พี่น้องกิ้วยาวยาวพี่น้อง คือสิบ่ได้กินดอกกิ้วยาวอีหลีพี่น้องหิวข้าวก็หิวตอนนี้พาดหิว
ไม่มีที่นั่ง
โอ้ยยอมยอมยอมพี่น้องพาดสุดยอดเลยพี่น้อง
เรือพี่น้องต่อคิวอีกยาวเลย อดกินมาเนี่ยถ้าจะกินก็ต้องทางกลับบ้านจ้ะบ่มีโต๊ะนั่ง บ่มีโต๊ะนั่งนะถ้าจะกินก็ต้องทางกลับบ้าน
บ่ได้กินเด้อพี่น้อง บ่ได้กินอีหลี
ไปหากินหันไหมจ้ะ
มันบ่แซ่บเด้ทางกลับบ้านมันต้องนั่งกิน
บุญบ่ฮอด บุญบ่แน่ต่อคิวคนต่อคิวเต็มเลยมาหาหมู่อยู่หาดอีกหาดนึง
มาหาหมู่อดีต บ่แม่นหมู่
เคยเห็นงานร่วมกัน
รุ่นน้อง
บ่ ร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำ ไปเดินไป ออกเปิดจะบอก แล้วยังพัดคือเก่าบ่เจพัดบอกคืออันลูกชายเราประจักไปเบิ่งดู
ดูหมา แล้วแปลงเป็นหาดใหญ่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืมนี่ไง อืม เมื่อก่อนอยู่มุมนี้ตอนนี้ย้ายมาตรงนี้ ย้ายมาผัดแทนอ๋อตอนนี้มีลูกน้องเยอะมากเลยโยม จะกินไหมไม่มีที่นั่ง ตอนนี้เขาขยายร้านเป็นร้านใหญ่ลูกน้องก็เยอะมากเลยนะโยม
อืม
เมื่อก่อนมีแต่เจ๊ผัดคนเดียวอืม
แต่ก่อนเป็นรถเข็นคนเดียว
แล้วก็เมนูประจำก็คือผักบุ้งไฟแดงไข่ดาวไม่สุก <laughs> นี่ค่ะ ร้านเจ๊ค่ะอยู่ตรงนี้ นะ
จับอันห้อยหวานลูกแลนเลยได้บ่
<laughs> พอค่ะวันที่ซื้อขอนไรกลนะคะ
เอามีเงินซื้อเด้เงินซื้อบ่พอบ่มีเงินจ่ายจับหอยอันในกัน
มาหน้าบอกว่า
พอขายอย่างหอยอยู่จับแลนบ่มีเงินจ่ายพี่น้อง
<laughs> ไปประกันเอาตัวไปประกันตัวเอาเด้อค่ะเด้อ
มีแต่เงินจ่ายค่ารถบ่มีเงินซื้อกิน
อันนี้ก็จะเป็น ขนม ไหมฟ้านะจ๊ะ เป็นเห็ดกับสีหอมๆหอมๆ
ขนมไหมฟ้า
ฮ่า
โอ้ย
สาวตุ้ยไม่ได้ดีนะ
มึงจะมา อีกแล้ว
เออไปติดตามเด้อ
เออ อาสนะ
โยมโยมบอกบอกไอ้ตุ้ยไปติดตามช่องเลยโยม
โอ้ อะอะไร
พาไปไหน จะพาไปน้ำลึกข้าวข้าวอะไรนะอาหารตามสั่งใช่ไหม
เออเดี๋ยว
ยังว่าจะกินอะไรก๋วยจั๊บ
สิไปกินสิไปกินก๋วยจั๊บห่านที่ที่ห่านมะนาวเคยขายเด้อจ้ะที่มะนาวเคยเฮ็ดงานอยู่เด้อจ้ะแซ่บแซ่บเลยจ้ะ
ไป ไปไปเลย ไปสั่งเลย
อันนี้สิเป็นหมู่รุ่นน้องเคยเฮ็ดงานนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเสื้อสีน้ำตาลหมวกสีน้ำเงินเนาะจ้ะ
เสือเสือน้ำตาลน้ำตาล เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นยังบ่แล
<laughs>
โทษนะคะ
หมู่พ่อหมู่เก่า อดีตหมู่หมู่เก่า คุยกัน คุยกันยาวเลยพี่น้องบาดนี้ ได้ทักทาย
คือเก่า ไอ้น้อยมันเป็นคนอัธยาศัยดีเว้าม่วน
เออ
เว้าม่วนแล้วก็ย่องหมู่ตลอดไอ้น้อยนะ
อืม
ได้แล้วค่ะ
แต่บ่นั่งเลยจ้ะพี่น้อง
ได้ที่นั่งแล้วสลิน
ต่อคิวก็สิได้ที่นั่ง
กินก๋วยจั๊บด้วยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ
เจ้าของร้านเจ้านายเก่ามะนาวเอง
เจ้าของร้านค่ะ เจ้านายเก่ามะนาวด้วยค่ะ
เจ้านายเก่ามะนาวเอง
ก่อนมะนาวเคยเห็นงานอยู่นี้
เพิ่นจำมะนาวบ่ได้ดอกจ้ะหลายปี โอ้หอมแซ่บ เดี๋ยวก่อนสิเรียกเงินเจ้าเอง
น้ำอะไรไหมคะ อร่อยปะ มีน้ำอะไรบ้างคะ
มีเก๊กฮวยเหรอฮังกวยน้ำเปล่า
เอาเก๊กฮวย เก๊กฮวยเก๊กฮวยสาว
บ่บ่เอา
เอาสองพอค่ะ มาโยงอร่อยปะ
ว่าจะว่าจะเลี้ยงเลยสั่งใหญ่เลยนะ
เอาสดสิ มะนาวจ่ายตังค์เลยค่ะวันนี้ วันนี้มะนาวเป็นเจ๊นะคะ วันนี้มะนาวเป็นเจ๊มะนาวจ่าย
จ่ายก้อนนี้เนาะคนเบิ่งหลายหลายแม่ สามถ้วยพี่น้องจ่ายไปพันหนึ่งสามถ้วยทอนมาเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นจ้ะพี่น้อง
ตัวละเจ็ดสิบบาทค่ะ กับน้ำสองขวดค่ะ
แสบพี่น้องจะแม่นแสบคักแสบแน่สมก็จะอันแบบว่าต่อคิวยาวอยู่ได้แต่พี่น้องมันแสบแม่
จ้า
โอ้ยสุดยอดเลยแสบแสบ ไป ทุกคน พอดีว่าตอนออกจากบ้านเนาะตอนขอเจ้านายมาเยาวราชนี่เจ้านายเพิ่นให้เงินมาคนละพันน้องสาวก็เลยสิซื้อน้ำมันใบบัวบกไปฝากเจ้านายเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อน้ำใบบัวบกไปฝากเจ้านายเด้ตอนมาเจ้านายเอาเงินให้คนละพัน
พอดีป้าชอบกินน้ำไป
เจ้านายเพิ่นมากินเนาะจ้ะพี่น้องน้ำใบบัวบก
มาไว้ซื้อก่อน
มีหลายน้ำเนาะจ้ะ
ได้แล้วค่ะ ได้ของฝากแล้วก็อุ่นใจ <laughs> กลับบ้านไปไม่โดนด่าแน่นอน ว่าจบแต่ไม่จบ บอกว่าจบแต่ไม่จบ แวะซื้อปลาหมึก บอกว่าจบแต่ไม่จบ <laughs> เขาบอกว่าจบคลิปกลับบ้านแต่ไม่จบค่ะเดินมาเจอร้านปลาหมึกน่ากินมาก มะนาวบอกต้องจัด
จะได้อันให้เงินมาคนละพันกับน้องสาวเนาะ มะนาวนะ
ใส่ให้มันเบิด
ใบสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ใส่ให้มันเบิดบ่
ใบสุดท้ายแล้ว โอเค เอาแบบเต็มที่เลย ยังเหลือไข่ โอเคอยู่บ่น้ำจิ้ม นี่บ่
อะไร อันนี้ของค่อยเด้อ ไข่หมึก ยังไม่จบ
อันนี้จะเป็นไข่ของน้อยหนาน้องสาวมะยม พี่น้องสิได้กลับบ้านแล้วเด้อจ้ะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งภาพพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเยาวราชสวยงามหรูหราอลังการแบบสุดยอดเลยพี่น้องของกินมีแต่แนวแซ่บๆแบบอุ๊ยสุดยอดอลังการแฮง
ได้กลับแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้มะนาวกับน้องสาวและก็สามสาวเฮาในเด้อจ้ะพี่น้อง
เอ๊ะเจ้าลิ้นได้ไหม
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ